ปังไปอุ้ย
แสงอาทิตย์กับ Rodtang ครับ มีโอกาสได้ชมเชิงครับวันนี้ครับ
ปังไป ปังปังปังโอ้ย
โอ้เฮ้ย
แอบไป ปังเฮ้ยตีนขวา
Rodtang นี่ทำร่างกายครับ
ตีนซ้ายตีนซ้ายตีนซ้าย
เร็วๆมาว่าเดินหน้าโอ้โอ้เฮ้ยเร็วมาว่าเดินหน้าครับ
ซ้าย ปังอุ้ย
บล็อกโอ้ย ทีบโอ้ย
ปังอุ้ย ตีนขวา
เร็วดิ โอ้โห อัดไปอัดไปอัดไปทั้งหมดแล้ว
ปังไป ปัง
โอ้เฮ้ยเอาให้ถึงเนี่ยโอ้โอ้ดี
ปัง ปังตีนซ้ายโอ้ยเนียน
ครับ แฟนช่องครับก็ดูคลิปนี้จบแล้วคอมเมนต์ด้วยว่าใครจะได้รับการชูมือครับ
ปัง
นี่ขำๆครับ
หนึ่งพัน ปังอุ้ย
ห้านาทีครับหนึ่งยกห้านาที
ปังปังอุ้ยบอกได้ โอ้ยเต็มแข้งโอ้ยเต็มแข้ง กดแต้มนะ
กดแต้มกดไม่เดี๋ยวให้แฟนช่องอันนี้เลยให้คะแนนเลย
ปังอุ้ย
โอ้ย
เอาโซเชียลไงเอาเอาคะแนนโซเชียลเลย
ปังไปปังอุ้ย
บล็อกโอ้ย
ปังอุ้ย
เดินดิ
ปังปัง
เออเดินออกอาวุธดิเดินออกอาวุธดิ
ปังอุ้ยปัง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 
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวหมดแล้วนะ
ปัง
โอ้เฮ้ยกินฟรีกินฟรี
ปังอุ้ย
เดินไปอัดไป
ปังปัง
โอ้เฮ้ย
ปังอุ้ย ปังไป
บังดิบังดิ
ปังอุ้ย ไอ้
โอ้เฮ้ย
โอ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้
โอ้โห สองพันสองพันแล้วเร็ว
ปังอุ้ย ปังอุ้ย ไอ้แขน เบรก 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 ไม่มีอะไรนะคิกบ็อกซิ่ง โอ้ยสายพัน
นี่บังออกเลยบังเอาโต้ดิ บังไงแช่เลย
ปัง ปัง บล็อก ปัง บล็อก ทีโอ้ย โอ้
โอ้เฮ้ย
ย โอ้ย
ออกออกออก
ปังอุ้ย แม่ปังอุ้ยเฮ้ยทีไอ้
แย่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 คิดว่าคิงแย่
ไอ้ อ๋อคิกบ็อกซิ่งโอเค
หมดแล้วหมดทั้งคู่ครับตอนนี้ครับ
สามพัน
พี่เน่าลงผูครับ
ปัง
โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้ต่างคนต่างหมดครับ
ยิ้มปังอุ้ย
โอ้เฮ้ย
ปัง
ถังก็หมดครับแต่ว่ายืนด้วยความเก่าครับอาทิตย์ก็หมดครับ
ปังอุ้ย อ่ะยับ
ต้องดูครับว่า
อ่ะ ยับตามตัว
ใครจะได้รับการชูมือครับ
อ่ะ ปัง บล็อก ทีน ตีนเลย ตีนเลย ตีนตีนเลย
มือ
ตีนตีนเลย
โอ้เฮ้ย
ตีนเลย ตีนเลยตีนเลย
โอ้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เป็น
ยังอีกนาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่ง
ไปเดิน
เอาเอ้ย
แกจับอยู่
เฮ้ย
แยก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 
แย่แย่แย่
เฮ้ยฝีมือดิฝีมือได้สองเมื่อกี้ฝีมือดิ
ปัง สี่พัน
ฝีมือดิฝีมือดิ ฝีมือดิเออฝีมือดิ
แยบไป แยบโอ้ย
ปังอุ้ย
อ่า อ่า
ปังอุ้ย
โอ้ ยแล้วถัง
อ่า
ถังต้องเดินครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย
ปังอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
ปังอุ้ย
โอ้ย
ปังอุ้ย
โอ้ย อ่า
อย่าวิ่งดิ
สามสิบวิโอ้ยโอ้ย อ่า
ปังอุ้ย
ที
ปังปัง
ตีเลย
เล่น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 
ตีเลย ตีเลย
ปังอุ้ย ปังปังอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
ปัง
โอ้โหหันตูดแบบนี้ก็จบ
ตีเลยโอ้ย
ปัง
เออสิบวิสิบวิชิงดำชิงดำตีนเดียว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 เร็วสิบวิเร็ว ตีนเดียวตีนเดียวตีนเดียวเร็วชุดหนึ่งเร็วสิบวิโอ้
เอา
ยโอ้ยคนละแข้งยังไม่ชัดเจนขออีกคนละตีน
ปังอุ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
ทีเดียว
ปาก